พี่น้องยายมองสิพามาเมืองกะเพราหอมกิ่งแดงก้านแดงนะจ๊ะพี่น้องเนี่ยยายมองปลูกอนุรักษ์ไว้แล้วก็ปลูกไว้เอาพันธุ์ เม็ดเขาซ้ำนี่เฮากะเก็บได้แล้วได้จ้ะพี่น้องเนี่ยเฮาสามารถรูดแล้วก็เอาไปผึ่งลมเก็บไว้ได้เลย เดี๋ยวยายมองสิบอกว่ามันหอมแบบใดคือมีน้องที่เพิ่นมาจากประเทศตุรกีเนาะจมูกเพิ่นน่ะสิบ่ได้กลิ่นใบกะเพราธรรมดาสิบ่ได้กลิ่นเลยจ้ะพี่น้อง พอเพิ่นมาได้ดมกะเพราตัวนี้เพิ่นได้กลิ่นคิดเมืองร้อยวันพันปีเพิ่นจมูกเพิ่นบ่เคยได้กลิ่นใบกะเพราเลย พันธุ์ใดที่เพิ่นเห็นก็บ่เคยได้กิน เพิ่นมาพ้อพันธุ์นี่จนเพิ่นอยากได้พันธุ์ไปปลูกอยากได้เมล็ดไปปลูกพี่น้องเนี่ยแต่ว่าตอนนั้นเขาบ่ทันได้มีเมล็ดให้เพิ่นเนาะยายมองก็เลยบ่ทันได้เก็บให้เพิ่นพี่น้อง เนี่ยที่ปลูกหลายๆแบบนี้คือปลูกไว้เก็บเมล็ดแล้วก็ไว้เอาพันธุ์มันต่อยอดปลูกใหม่ไปเรื่อยๆที่ เมล็ดที่เขาปิ้วร่องแบบนี้นะจ้าพี่น้องเมือง เนี่ยเขาขึ้นง่ายง่าย ขึ้นง่ายอีหลีพี่น้องร้านมองนี่สิใกล้เป็นสวนกะเพราไปโดยปริยายเป็นพวกพืชผักสวนครัวต่างๆที่ปลูกหมุนเวียนกันเนาะแต่ว่า กะเพรานี่เขาบ่ต้องปลูกหลายเทื่อพี่น้อง คือเขามีเมล็ดแล้วเขาก็สิขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขาสิเมล็ดเขาสิปิ้วขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็หอมที่เห็นในนี่คือหอมบัวเลยหอมโบราณเลยจ้ะพี่น้องนี่คือ เฮาตัดรากตัดใบเฮาปลูกจากต้นพี่น้องแล้วก็พอ ถึงเวลาเฮาสิปลูกเฮาก็ตัดรากตัดใบปลูกหลุมละหนึ่งต้นเนาะถึงเวลาเขาก็สิแตกก็ออกมาทุกๆ2 เดือนเฮาก็ถอนออกขยายพันธุ์ขยายพันธุ์ใหม่พี่น้อง แล้วก็วิธีที่ซอยให้ต้นอันนี้เขาเนี่ยใหญ่ไว้นะเฮาพยายามลอก เนี่ยลอกขี้ต้าหอมมันออกแบบนี้ เฮาพยายามลอกขี้ต้าหอมมันออก เขาก็สิใหญ่ไว้พี่น้อง
น่าดึงกินเนาะ เนี่ยบ่หลอกเว้ย เอาหลอกไม่ยายหลอกไม่เอาต้นไม้
เออพี่น้อง
หลอกลงยาย
พี่น้องพี่น้องเนี่ยลอกขี้ต้าหอมแบบนี้แล้วจ้ะพี่น้องนี่ วิธีลอกขี้ต้าหอมแบบนี้ พี่น้องเขาสิซอยให้ต้นเขาใหญ่ไว้ เนี่ยใหญ่ไว้แตกก็ไว้พี่น้องนี่เขาเอิ้นขี้ต้าหอมขี้ต้าหอมหมายถึง หอมอันเก่าเนาะเนี่ยใบหอมอันเก่าเนี่ย เขาก็ลอกออกลอกออกพี่น้องแล้วก็วิธีที่จะเฮ็ดให้ต้นหอมใหญ่คือปุ๋ยคอกเด้อ ปุ๋ยคอกแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเด้อจ้ะพี่น้องนั่นล่ะ ปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลใส่เดือนได้หมดจ้ะพี่น้องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันสิเฮ็ดให้ใบใหญ่ใบงามใบกรอบพี่น้องเนี่ย <laughs> เจ้าหัวรอข่อย